เหตุแห่งการล่าช้า การได้รับเงินเดือนตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบ เรียนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตามที่ได้มีการตราพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม พ.ศ. 2562 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2562 เล่มที่ 136 ตอนที่ 5 ตอนที่ 50 ก หน้า 11 มีเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ โดยที่โบราณราชประเพณี สถาบันพระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษาของชาติมาโดยตลอด ซึ่งคณะสงฆ์ได้ดำเนินการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมอันเป็นส่วนเฉพาะของการศึกษาของคณะสงฆ์ควบคู่กับการศึกษาวิชาสามัญ ดังนั้นเพื่อให้การจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมได้รับการสนับสนุนส่งเสริมด้วยดีจากภาครัฐและสามารถบริหารจัดการการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษาของคณะสงฆ์และของชาติได้เป็นอย่างดีนั้น อาศัยอำนาจ ตามความในมาตรา 12 วงเล็บ 7 วงเล็บ 8 และวงเล็บ 12 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวทำให้เกิดข้อบังคับ คณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมว่าด้วยการบริหารงานบุคคล การศึกษา พระปริยัติธรรม พ.ศ. 2563 ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการให้ผู้ดำรงตำแหน่งหรือผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำที่มีอยู่ในวันก่อนวันที่ข้อบังคับมีผลบังคับใช้เป็นเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญขอโทษนะครับพระปริยัติธรรมวงเล็บจสป และให้ได้เงินเดือนค่าตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบตามมาตรา 12 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติ ที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้เห็นชอบการจ่ายค่าตอบแทนให้แก่เจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมจสปตามหนังสือด่วนที่สุดที่กพ 0408.3/8872 ลงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ซึ่งคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการบริหารงานบุคคลวงเล็บกอ ได้มีคำสั่งที่ 10/2565 ได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรม วงเล็บจสปในสังกัดสำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาพร้อมทั้งได้ออกประกาศสำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเรื่องวันเวลาและสถานที่รายงานตัวเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมวงเล็บจสประหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กันยายน 2565 ซึ่งเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมวงเล็บจสปทุกรูปคนได้เข้ารายงานตัวแล้วนั้น บัดนี้เจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมจสปทั่วประเทศที่ได้เข้ามารายงานตัวแล้วนั้นยังไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญ ศึกษาผู้บริหารและครูบุคลากรโรงเรียนพระปริยัติธรรมได้รับความเดือดร้อนและเสียสิทธิ์อันพึงมีพึงได้ ถึงขั้นว่าบางโรงเรียนต้องกู้ยืมเงินเพื่อมาสำรองจ่ายให้กับครูในสังกัดเนื่องจากไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณ 2565 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยกองพุทธศาสนศึกษาได้หักเงินอุดหนุน ในหมวดค่าตอบแทนครู โดยให้เหตุผลเพื่อจะนำมารวมจ่ายเป็นเงินตกเบิกให้กับจสปในเดือนกันยายน 2565 จนสิ้น เดือนกันยายนที่ผ่านมาจึงจะได้รับเงินอุดหนุนดังกล่าวให้ ซึ่งไม่ใช่ค่าตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบและไม่ได้รับคำชี้แจงใดๆจากกองพุทธศาสนศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะหน่วยงานที่เสนอขอรับงบประมาณแต่อย่างใด ในนามสมาพันธ์ครูโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา แห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายขอตั้งประเด็นข้อกังวลและข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินการของกองพุทธศาสนศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในการดำเนินการของงบตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบดังนี้ ประเด็นข้อเรียกร้องความชัดเจน 1. เหตุแห่งความล่าช้าในการของงบประมาณงบกลาง เพื่อเป็นค่าตอบแทนรายเดือนให้แก่จสปทั่วประเทศตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบซึ่งระยะเวลาได้ล่วงเลยเนิ่นนานมากว่า 5 เดือนแล้ว ข้อ 2 สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้ดำเนินการของบกลางตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบค่าตอบแทนรายเดือนให้กับจศปไปยังสำนักงบประมาณแล้วหรือยัง มีอุปสรรคและปัญหาอันใดที่ทำให้เกิดความล่าช้า ขอรายละเอียดความชัดเจน เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน ข้อ 3 การของบประมาณงบกลางตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบ ได้เกิดความล่าช้าอยู่ที่ระบบหรือตัวบุคคลในการดำเนินงาน กรณีที่อยู่ที่ตัวบุคคล ขอเสนอตั้งคณะทำงานร่วม เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าอีกต่อไป ข้อ 4 เหตุใดที่ผ่านมาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมาย ไม่มีการชี้แจงเหตุแห่งความล่าช้า หรือความคืบหน้าในการดำเนินการของงบประมาณงบกลางแก่ผู้บริหารและจศปทั่วประเทศทราบ ข้อ 5 ขอความชัดเจนระยะเวลาดำเนินการจัดทำข้อมูล ตามหนังสือที่สำนักงบประมาณมีมาถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าจะแล้วเสร็จประมาณช่วงเดือนใด คณะปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา สมาพันธ์ครูโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาแห่งประเทศไทย สมาคมครูโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาภาคใต้ องค์กรครูโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาทุกจังหวัด ชมรมนักวิชาการศาสนา ขอบคุณครับ